เหงาคือเศร้าแท้เดี๋ยวนี้ อืม
อกหักใช่หรอก
อกหักบ่
เอ้ย
อกหักนำไผ
อ๋อ
เป็นหยังก็
เดี๋ยวว่าไปแล้วพอไป
เนาะโอ้
ซึมๆเศร้าๆมุนมองมอง
เลย
บ่ต้องคิดหลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยน้องปลาเฮาเด้อ
อืมคิดเรื่องหยังอีหล่ะเดี๋ยวนี้
เอาเรื่องกุ้มนั่น
บ่มีบ่มี
อืม
ต้องแยกออกให้มันเป็นส่วน
แม่น
เจ้า
เพื่อนซานมันซองกันแล้วเป็นทัวร์เรียบร้อยเลยเนาะ คิดเรื่องหยังอีกบะ กราบทักทายสำบายดีสำบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศกาขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาถาบ้านเฮาอีกแล้วมาพบมาพบกับเบาถามื้อนี้ก็ทางเบาถาก็ได้มาหาทางน้องปลาเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเบาถากะ ซิกมื้อเช้านี่เนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็บ่มีคลิปลงเบิดมื้อทางเบาถาก็อยู่ได้เจ็ดมื้อพอดี ก็พอดีมื้อเช้านี่สันข่าวเรียบร้อยแล้วก็พักแล้วก็ซิกพอดีเลย มื้อนี้ทางสามมุกเพิ่นก็บ่ได้มามื้อนี้หรือว่าข้าเอาลูกเอาเต้ามื้อนี้ บ่าวถาก็ได้มาผู้เดียวมื้อนี้อ่ะโอเคเถอะเนาะทางบ่าวถาก็สิได้ขับไปหาทางน้องปลาเพิ่นเด้อบ่เป็นแนวใดเนาะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทาง ทางนั้นเพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะ ทางอันเด้อ สาวน้องปลาอันละไผ่น้องปลา พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนคือหลายแท้เนาะ เซลๆอยู่ คือได้ยินเพิ่นเว้าแบบๆมาว่า สิเว้าความกันว่ะ เว้าความเรื่องหยังนี้เนาะทางน้องป่าไปทางใดล่ะ อยู่พุ่นบ่ ว้า สี งามคักก็ดีเฮือนน้องป่าเพิ่น
สงสัยอยู่
ไป มากับพ่อกับ
เออสงสัยอกหักเลย
สาวแก้วเพิ่นพอดี สำบายดีเด้อน้องป่าเด้อสำบายดีทั้งสาวแก้วเพิ่น
สบายดีเด้ อ
อ่าคือสิเงาๆเด้มื้อนี้ทั้งน้องป่าเฮา
กินฮอดผู้บ่าว อกหักเลยจ้า
<laughs>
เราทาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เนาะ อืม แล้วก็
อ้าวสาวแก้วกันเนาะอาสบายดีเด้
มาสุกเพิ่นพู สำบายดีเด้อทางนั้นเนาะ
อ โดยอาสบายดีคือกันพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ
ไปขึ้นมาถึงพี่เลยเนาะอ๋อ
ทางบ่าวทาเฮาก็ได้เอ้าสบายดีพี่น้องเอ้ย
มีแต่ขี้ไก่นวดแท้เนาะอันนี้
ป่าเฮา
อ้า
จังไดมื้อนี้คือหน้า
ย
แต่เช้าได้หนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่ะ
โดย
แต่เฮาก็จะได้ขึ้นไปทักทายสบายดีถามเพิ่น
บ่พอกันแต่โดนเลยดิ
บ่ได้พ้อกันแต่โดนๆประมาณ
มี สิบสิบกว่ามื้อเลยบ่ทากะ
สิบกว่ามื้อบ่
มีบ่สุกได้ซะ
ค่อย ฮอดเดือนแล้วบ่จัก
อืมกระโดนก็ค่อยซะเนาะ เป็นจังได๋ล่ะกินข้าวกินน้ำนำบ่
โดย
เออ เป็นจังไดคือเหงาคือเศร้าแท้เดี๋ยวนี้ อืม
อกหักใช่หรอก
อกหักบ่
เอ้ย
อกหักนำไผ
เนาะ
เป็นหยังก็
เดี๋ยวว่าไปแล้วพอไป
เนาะโอ้
เก็บซึมๆเศร้าๆมนมนมองมอง
เลย
บ่ต้องคิดหลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยน้องน้องปลาเฮาเด้อ
อืมคิดเรื่องหยังอีหล่ะเดี๋ยวนี้
อืม เอาเรื่องกุ้มนำ
บ่มีบ่มี
อืม
ต้องแยกออกให้มันเป็นส่วน
แม่น
เจ้า
เฮือนชานมันซองกันแล้วเป็นทั่วเรียบร้อยเลยเนาะ คิดเรื่องหยังอีกบะ อืม ไปมาสุกจะไปนะครับ
โดย อ่าพี่น้องเอ้ย
มันมีคำถาม
อืม จักสิถามหยัง
เลย
มีคำตอบเลยลงไป
อ่า
มามื้อนี้คือ มีผู้ใหญ่หลายหูหลายหลายตามานี่เพิ่นมาหยังล่ะ
คน
หลายคู่หลายคนแท้
ฮะ เป็นมาดิ
เลย
เพิ่นมาลิ้น
อืม
มาลิ้นมาหัว
เลย
อืม
เป็นมาดิ
ยัน ยันว่ามาเรื่องอื่นน่ะดอก
เรามาเวียกมางานเนาะบ่ได้มีเวียกมีงานบ่
บ่มี
อืม
อืม หน้าบ่าวผู้บวชก็คือเห็นมาบ่
นอน
อืม
โอ้แต่ว่าเหตุผลนี่แจ๊กน้องปลาจังเศร้ามีแต่น้องปลาว่าบ่ได้
อืม เว้าบ่ได้บ่น้องปลา
อืม
อืม
ให้เขาเล่าเพียงนี้
มีความนั่นในใจนะนี่ มาบัดนี้คือสิ ผิวกำๆขึ้นกว่าเก่าบัดนี้ ตอนนั้นคือสีขาวๆขึ้นกว่านี้
เอา
บ่ได้ทาแป้งเด้ครีมก็บ่ได้ทาเนาะ
อืม
นอนก็บ่หลับบ่จักเมื่อคืนนี่น่ะบ่ลุก
ครับ
นอนอยู่
หลับอยู่ อืม ตั้งมุกตั้งใจเลยเนาะพี่น้องเอ้ย่เฮาก็เริ่มใหญ่แล้ว
อืม แม เริ่มใหญ่เป็นสาวเลยเนาะเริ่ม
อืม
นั่นแหละ มีแนวคิดบ่น้องปลา บ่ได้มีหยังบ่
บ่มี
แนวมีแนวคิด ถ้าคือถ้ามีแนวคิดหรือว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เว้าสู่เว้าถากับเว้าสุขฟังก็ได้เนาะเว้าสุขเนาะ
อืม โดยถ้าว่า
บางทีซุมเรา มีทางออกให้
บ่มีหยัง
บ่มีหยัง
บ่มีหยังอืม บ่มีหยังก็ดีคือกันเนาะ
แม่นดีจ้ะ
อืม
แนวใดมันดีก็เฮ็ดเอาอีหล่ะเอ้ย
อืม
บ่มีอารมณ์
อืม
น้องมวยน้องหยังไปทางไหนอีหล่ะมื้อนี้
ซักเครื่อง
ซักเครื่อง อืม อืมเนาะ
ยามเมาจ้อจั่นกันเข้ามาเลยใกล้สิขึ้นเฮือนขึ้นศาลแล้วเด้นี่
แม่น
เนาะ
เจ้าต้องเฮ็ดเบิกบานม่วนชื่น
อืม เจ้าพี่น้องเอ้ย
ไปสิเฮ็ดโศกเฮ็ดเศร้าลูก
อืม
นั่นแหละมันม่วนมันซื่นเนาะ
ถึงสิอ่าถึงสิมีเรื่องกลุ้มใจแต่ก็อ่าระบายออกมาอ่าเว้าสิ่งที่เราเว้าได้เราก็เว้าสิ่งที่เว้าบ่ได้ก็บ่ต้องเว้าเลยก็ได้เด้อ
เจ้าสิให้ข้อยแนวใดข้อยก็เป็นนำอยู่แต่วานนี้พู้นเนาะ
อืม แต่ว่านี่บ่
อือ
อืมอันเหงานี่ได
อืม ก็ปล่อยวางเด้อ
อืม
อืม
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเราต้องปล่อยวางเอา
แม่น
สิ่งที่ดีๆเข้ามาหา
เข้ามาในชีวิตเนาะ
อืม แสดงว่า
เจ้า
แสดงว่าเพิ่นเศร้าแต่เมื่อวานนี่เพิ่นมีเรื่องกลุ้มใจแหละอ่าเมื่อคืนนี่ก็นอนบ่หลับนี่ข้อยเบิ่งคักแล้ว
เบิ่งนี่เนาะนอนบ่ได้นอนจักจักเมื่อคืนนี่บ่กระบงตาจนดำอ่ะ
เอ้า
<laughs> เอาตายยังว่าคักบาดนี้
เออมีเรื่องกลุ้มใจแท้น้องปลานี่
อืมคือ
สีสันกับสีเศร้าๆเนาะมาแต่เก่านี่ยิ้มแย้มแจ่มใส
อ้าวถ้ามีข้อยก็มีคันบ่มีข้อยก็บ่มีอะ
อืม
อืมเอาบ่ได้ตั้งแต่เจ็บแข้วอยู่บ่มีได้
อืม
อืม
แค่ถอนออกแล้วบ่อีหล่ะ
บ่ปล่อยมันออกเองมัน
ปล่อยมันออกเองมัน
อืม
อืมเรื่องได้เฮือนซานหามื้อหาวันแล้วบ่อีหล่ะ
ยังบอกบ่ได้
ออกพรรษาบ่คือว่าจั่งใด
น้อย
อืมหรือว่าใกล้เด้เนาะบ่สุกเนาะนี่
นี่นับหม้อเจ้าจั่นกันเข้ามาแล้วเด้อนี่เนาะพี่น้อง
แม่นวันที่สิบห้านี่ได้เนี่ยออกพรรษานี่จิน้อยก็บุญส่งเฮือได้นี่
เบิดจำเบิดได้เนาะ
แม่น
อยู่แถวนี้มีบ่
บ้านสะพรพู้นแหละ
โอ้
เมืองอาจสะพร
วันสะพรอาจารย์พุเว้าสะพรบ่แม็กหั้นบ่
อาสะพรมันบ่แม่น
โอ
เมือ้งอาจสะพร
อาจารย์
คิดว่าอันว่าบ้าน
มันเป็นหนองบ่
น้อย
สะพรนะ
โอ้เคยไปอยู่บ่
ไปหั้นนะแต่ปี
อยู่ดงเห็นบ่มีบ่สิล่ะ
มีการแต่บ่ได้ไป
อืม
อืมจัดงานใหญ่เลยเนาะ
อืม แม่นอยู่สวรรค์พุ่นแหละบ่อนใหญ่เนาะไปอยู่บ่เคยไปอยู่บ่
บ่
คิดอยากไปอยู่บ่
จักแหละ
อืม
ตอนนี้ยังบ่ได้คิดหยังเลย
อืมอืม
อืม
อืมเนาะ
อืมคิดกุ้มใจนำพี่น้องเอ้ยทางลูกป่าเฮาก็ได้ป้าโดนๆมาเทื่อหนึ่งก็บ่ท่าเฮาก็ได้
อืม อืม โดยบ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นนี่ก็สิบกว่ามื้อทางบ่ทาก็
เพิ่นบ่เฮิงๆมาเทื่อหนึ่งก็ยิ้มให้เพิ่นแหน่เจ้าก็
อืม โอ้
อืม
คันยิ้ม
<laughs> คร้านยิ้ม
บ่เป็นหยัง
เนาะ บ่เป็นหยังดอกเนาะคะแนนอยู่ดีมีแรง
มันยิ้มบ่ออกหั้นนะเพราะว่า
อืม
อืมสิว่าจั่งใดเนาะบอกบ่ถูกเราก็
เนาะ หรือว่า
ก็สิเอายาแก้ปวดมาให้กินก็ยันบ่ถูก
เป็นไข้จักบ่น้องปลาบ่ บ่ได้เจ็บหัวเจ็บหยังบ่
ปวดหัว
ฮะ
ปวดหัว
เจ็บหัว ปวดหัว
ปวดหัว อืมบ่มียาดีเนาะ ยาดีอันเจ็บหัวซ้ำมีอยู่บ่
ค่อย
ยาได้เฮือนจะบ่สิอึดพิชัง
เออก็กินยาเด้อสิล่ะเด้อคิดว่าบ่มีนะ
อืม กินยาซาลาเนาะ
แม่
พอบรรเทาอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
มี มีแต่ข่อยเว้าพะโล้เพิ่นว่าเก้าฮักเท่านั้นนะข่อยว่าผู้ย้านผู้บ่าวมีผู้สาวใหม่ไปจัก
แม่ อืม
<laughs> ย่านอยู่
แม่นบ่น้องปลาอืม
จักแหล้ว
แม่นบ่เนาะคือเห็นแล้ว
จักแล ห้าสิบห้าสิบแล้ว
เรื่องส่วนตัวบ่ต้องเอามาเป็นส่วนรวม
อื
เออ
ม
อืม
ด้านว่า
โอ้
เนาะ
เว้าหยอกกันไปนะพี่น้อย
อืม
แม่น
อืม
อืมเนาะ
นั่นว่าซื้อคือข่อยตะกี้แล้วบ่ทาเอ้ย
แม่น
อืมผู้สาวข่อยห้ามยุ่งเด้อ
อืม
<laughs> อืม
อืมคำคืนนั้นก็บ่ว่าดอกอีหล่าเอ้ยยัง มาก็ยังน้อยเนาะบ่สุกเนาะบ่ได้กะซาวปลายขึ้นไป
เลย
ก็ยังไค
นี่ก็เว้าหยอกเพิ่นซื่อๆเพิ่นก็บ่ได้
แม่ น
เว้าหยอกเว้าหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันดอก
แม่น
เว้าแนวใดเพิ่นก็บ่ได้ยิ้มเนาะเพิ่นยิ้มบ่ออกเด้
อืมเว้าเพิ่น เว้าแนวใดเพิ่นก็ คือเก่า นะ
บ่สมิงคือเก่าติ
อืมมันกินสมอยคือเก่า
จักหน่อยเพิ่นนอนรับปะที่เจ้า
อืม เอาเพิ่นอยากไปเลี้ยงงัวแล้วจักบ่ไปเลี้ยงอยู่บ่งัวแต่ละมื้อน้องปลา
ปานนั้น ปานนั้นบ่
เลี้ยง
อืม เป็นจั่งใดคือว่าอั่นอันนั้นงัวบ่ได้ซื้อเลยบ่ ว่าสิซื้องัวตะกี้น่ะ
พังเบิ่งก่อนเรื่องนี้เราบ่ได้ขึ้น
ฟังเบิ่งก่อน
ถ้าบ่ซื้องัวเอาเงินมาสิได้
อืมฟังเบิ่งก่อน ไปเลี้ยงงัวแต่ละมื้อนี่เป็นงัวทางประตูบ่
เนาะ
อืม
งัวอยู่ทางนี้น่ะราคาแพงอยู่บ่ประมาณงัวไม่ซื้อนี่
บ่รู้
บ่ฮู้
อืม
อืม
คำคือบ้านเรานี่ก็สิประมาณอยู่แม่ซื่อนี่ประมาณ สามสี่ล้านเนาะบ่สุกเนาะ ประมาณนี้เนาะ
แม่น
บ่
หกเจ็ดหกเจ็ดพันเนาะ
แม่นบ่ค่อยแพงเดี๋ยวนี้งัว
งัวบ่เป็นราคา
บ่เป็นราคาคือเมื่อก่อน
งัวแม่ใหญ่ข่อยโตบางใหญ่ขายสองล้านหนึง
อืม <laughs> โอ้ยเนาะ
อืมโพดโพจังว่าเขาก็ขายพุทธข้อมันสิฮอดหมื่นอยู่บ่วะ
อืม <laughs> เพราะว่ามันบ่นั่น งัวบ่เป็นราคาคือทุกมื้อนี่
ซ้ำซื้อแบ้เนาะแบ้ก็ยังแพงกว่า
แม่น
บางโตได้พี่น้องเอ้ย
เจ้าว่ากินข้าวกับตำพริกอีจักจังเมื่อยนี่ บ่
อืม
บ่
เจ้าบ่โดนบ่จัก <laughs> กินข้าวกับหยังซะมื้อเช้านี่
แกงปลา
แกงปลา
ฮ่า แล้วก็โอ้
โอ้
มีแฮงอยู่นะแต่เก่าเนาะกับแกงปลา มีเหือมีแฮงแต่ละมื้อนี่มีคนเข้ามาหาอยู่บ่เนาะ อืม
มี
อืม
บ่มี
มีอยู่
มีอยู่
ไผสามารถหาเมื่อวาน
บางคนว่ามี
บ่น้องปลา
จักแหล้วข้อยลืมละ
ลืมอีกพุ่น
ลืมเลย
ว่าดังๆแหน่เพิ่นบ่มีไมค์เดียวกะ
น่ะ
อื
อื
ม
ม
อ่าเด้อ
เอ้ยถามลายเพิ่นมันแฮงเมื่อย
แม่น อืมเนาะ
ก็บ่ติน้องเพิ่นน่ะเนาะ
โด
ยับหม้อจ้อจั่นกันเข้ามาใกล้สิหม้อเกี่ยวข้าวแล้วได้นี่เนาะจักหน่อยก็ข้าวมันก็เริ่มออกแล้วบ่
เกี่ยวเกี่ยว
สุกแล้วมันเหลืองเนาะจัง
ที่
โอ
มี
น้อยก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่เนาะ
้
เรื่องออกนำแล้วบ่นะประตูนี่
มาซะสักหน่อยก็เฮ็ดได้เกี่ยวแล้วออกพรรษานี่
อื
บ่ว่าคือไวแท้ลำน้ำหลังคือข่อย
ม เนาะ
ว่าทางลุ่มค่ะจนงอเหลืองนำก็
เออ
เพิ่นดามน้ำหลังแต่เพิ่นว่านก้อนกล้าเนาะก็
มี
อืม
มีบ่ อ่ามันก็ออกก้อนแหละ
อืม อืมเนาะ
เมื่อข่อยได้ว่าสิเอาชวนเจ้าเมื่อเกี่ยวหน้าข่อยก่อนอยู่
อืม
มาเลยเงิน
เมื่อฮะ
บ่ได้เอาได้เงินเอาคนนั่นแหละไปเกี่ยวเขา
เมื่อว่าบ่าวถาสิจ้างเจ้าของนาบ่าวถา
เนาะ
มันโคก
วันละห้าแสนไปอยู่ดอก
มันห้าแสน
มันแต่ยา
อืม
อ๋อมันห้าแสน
ได้อยู่นะข้าวหน้าข่อยกับข้าวล่มอยู่
อืม
เอา อ้าเอาแพงขนาดนั้นสิเอาไปหยังเงินน่ะ
อืม สองมือก็ล้านหนึ่ง
ไปจงเฮือ บ่ เออสิไปทางสวรรค์หรือทางนี้
ทางพี่แหล้วทางเคยไปพี่แหล้ว
อืม
คือบ่ลองไปทางสวรรค์ลองเบิ่ง
อืม
อืมเนาะ ทางนอกเพิ่น
เพิ่นเฮ็ดมื้อเดียวกันบ่อยู่พี่กับอยู่พุ่น
บ่รู้
แต่เก่านี่มือออกพรรษาคือกันนะแต่เก่าเนาะ
ออกพรรษาดอกปีแต่ปีแต่ก่อนว่าโรงเรียนเริ่มก่อนปีหนึ่งทางพี่เริ่มก่อน
อ๋อปีนี้เพิ่นยังบ่ทันอันนั้นได้ปีนี้ บึกจำบึกได้อสันน้องปลากันเนาะ
เอาไปอยากบึกจำบึก
แต่เก่านี่ขายข้าวขายน้ำได้แต่เก่าเนาะ
โอ้ยแต่ข่อยตะกี้นั่น
ไปเบิ่งนั่นเนาะ
ให้แม่ขายข้าวให้ได้
แม่น
ป้าได้ไปก็ดีใจ
โอ้น้องปลาเราสิยากหยังไก่เราหลายอยู่ไก่เป็นราคา
ฮะ
เป็นจังได๋ไก่จะเบิดแล้วบ่
ขายจักสามโตนี่ก็พอแล้ว
ขายบ่ให้บ่าวถาสิซื้อมาต้มนี่
มันบ่ขายเช้านี้สองตัว
เท่าไหร่นะได้เท่าไหร่นะ
แสนหนึ่งตัวน้อย
ตัวละห้าสิบ
ตัวละห้าสิบ
ตัวน้อยยังได้ตัวห้าสิบพุ่นน่ะ
อ้าวเป็นราคา
ตัวหนึ่งหกสิบตัวหนึ่งหาได้ตัวสี่สิบ
โอ
เป็นราคาอยู่ซะเนาะนี่
้ ธรรมดาเนาะ
อืม เดี๋ยวเป็น
ยังบ่บ่ไก่เจ้าบ่ได้ขังบ่ล่ะ
บ่
โยมก็อิ่มดีแล้ว
อืม
กระตุ้ยได้แบบนี้
เนาะ
อืม พวกไก่ปล่อยมานี่เข้าก็หลายใช่เนาะแถวนี้เนาะ
แม่นหากินทั่วที่ทั่วแดนนี่เนาะห้องเนาะ
นึอันว่าทางอัน บ่ได้เว้าแล้วเนื้อเต็มทุกมื้อเนี่ยเนาะ ตุ้ยอีก เก่านี่มาไกลน้องปลาหยามหยะแท้นี่โอ้หักมือไปแต่ญาติให้นี่ <laughs> หลังต่อยๆอันนี้
แต่เล่นบ่
เกี่ยวหาเก็ดปวกนะติ
เจตายนั่นแท้เนาะอยู่ดีมีแห้งหรือว่าอ่ะเดี๋ยวนี้อืมมีแต่อุกใจเรื่องเดียวบ่
เนาะ
เรื่องส่วนตัว
บ่มีเงินไปบุญจงเฮือบ่อุกใจเรื่องนี้บ่เดี๋ยวนี้
จักแหละ
อืมคือสุคือเหงาแท้เดี๋ยวนี้เนาะ
ก็ปกติเลย
อื
นี่
ม
เริ่มแล้วเด้
ข้อยว่าบ่ปกติมื้อนี้
อืม
อืมอืมน้องมินตาบ่ได้มาดินำบ่เดี๋ยวนี้
น้องลาสิกามา
เป็นหยังอะให้กันบ่คือว่าบ่กล้ามา
ไม่ออกสุมข่อยถามว่าปากมาคิดแล้วสุมข่อยสิปากนำ
เออ
อืม
อ้าวอยู่อันเจ้าเคยถามเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ปากนำบ่
เมื่อโทรไปนำทางข้อยเห็นไปยืนในทางกายหน้าเฮือนบ่เอิ้นใส่ก็ยังบ่เห็นสิปาก
แต่เราบ่ได้ยินนี่จัก
อืม
อืม
อ้อบ่ได้ยินสิแนมเฮ็ดหยังนี่
บ่
บ่แล้วแนมสิย้านหูแล้วอึงไง
อืม อืม
อืม
นั่นแบบเราบ่ได้ยินคักหั้นนะมีแต่ว่าเราบ่ทำ
มันก็โพดโพบ่ดอกยืนหน้าประตูผู้หนึ่งอยู่ทางเอิ้นใส่บ่ได้ยินมันก็พิลึกแหล้ว
อืม แล้วนอนหน้าบ่ได้ละเดี๋ยวนี้
แม่นแล้ว
อืมไปเลี้ยงงัวนี่แต่ละมื้อนี่ไปเลี้ยงแถวใดนี่
แถวคันนาน่ะ
เอออย่าบ่ไปเลี้ยงอยู่โคกอยู่หยัง
บ่
จูงเอาติจูงคนละโตคนละโตกันอิ่มเลยเนาะ
แล้วคนละตัวคนละสอง
คนละซองอืมใครเราไปเลี้ยงกันหลายคนก็ม่วนนี่ดอกเนาะบ่สุกเนาะไปเลี้ยงโอ้ยแต่รุ่นบ่าวทานี่พากันห่อข้าวตำแจ่วไปเลี้ยงอยู่โคกนี่คักคือหยังนี่
อืม
อืม
จะเมียกสมอบ่
โอ้ยกินข้าวโคกก็ม่วนเด้ข้าวจ้ำแจ่วก็แซ่บ
แม่นอีหลีแหล้ว
อืมอยู่เฮือนนี่บ่ได้บ่ได้อยากกินเด้หิวข้าวก็คักแน่แฮงคัก <laughs> มาชำลมพูดมาโอ้ยกลับ
<laughs> ถือห้าฝนตกลิ้นเนี่ยจิจิล้อก็บ่ยากขุดตีจกเอาโลดบ่
อืมมาล่างๆจะใส่แล้ว
อ่าคักได้แตะกี้เนาะ
อืม โอ้ย
ไปเลี้ยงงัวก็หลายคนได้เป็นสิบผู้ใด
คักคือหยังนี่
อืมโคกเป็นโคกใหญ่แน่เนาะตะกี้ปาโต
อืม
ไปเลี้ยง นัดชนงัวเอางัวชนกันบ้านนั้นบ้านนี้ได้ อืมบ้านโคกเจอบ้านนากอยมื้ออื่นเจอกับบ้านหัวยางว่าซั่นเด้
เอ้ยเราน้องปลาพังเนอะเราอยากนอนตื้ม
งัวไผมีงัวทุกโตด นะ ไปเรียบร้อยก็งัว ผู้นั้นชนะผู้นี้ชนะแล้วก็มื้ออื่นไปทั้งพบพ่อกันบ้านขอนเต้
จักว่าอยากนอนจักบ่
อ่า
ไปแล้วพี่น้องเป็นวินหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
หึ
โอ้ย เดี๋ยวบ่สำบายเบิ่งนี่เนาะ
บ่ไปหากินยาได้บัดนี้เด้อ
ไปหากินยาได้อีหล่าเด้อ
มันยังเอ็นอิดอยู่นี่
แต่ว่ากินยาอ๋
โอ
นอนพัก
้
อพี่น้องเอ้ย
นอนพักผ่อน
แมงคาม
อืม
อืม
เอาไปคั่ว
อืมบ่มัก
มัก
อ๋อ
บ่ที่เป็นแมงนี่กินบ่ได้
อ่าสนบ่สุกบัดนี้เนาะ
เจ้าบ่ได้กินจักเทื่อบ่
ให้เพิ่นกิน ยาก่อนพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นเจ็บหัวถ้าว่ายังบ่เซาก็ได้ไปหา
กินยาแล้วก็นอนพักผ่อน หมอเนาะ
คลินิกผู้ใดเนาะ
โดย
ไปฉีดยา
ไปฉีดยาผู้ใดเด้อลูกป่าเด้อ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยทางเราก็จะได้อำลาหรือว่าจบคลิปเนาะบ่ทา
โดย โดย
ก็สิได้อำลาทางน้องป่าเฮาซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้เพิ่นล่ะ
อ่ะสำบายดีเด้อน้องป่าเด
สบายดี
สบาย้ดี
อโดย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่า มัน
ท้ายนี้ทางเบาตาก็สิได้ขอตัว
มาเด้อหมู่มานี้
จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางเบาตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้เบาตาก็สิได้กลับเข้ามาสำบายดีสำบายดี